กลับแล้วพี่น้อง มาหาน้องไส้ มาถามข่าว น้องไส้ สิพากันเปิดโรงพยาบาล โรงพยาบาลบอสโนต โรงพยาบาลบอสโนตบอสบิ๊ก เร็วๆนี้ บอกเลยว่ารักษาทุกโรค เจอกันแน่
ผมบอกแล้ว
สอนอีกตั้ง
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ
จอนอีกตั้ง
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้
ตั้ง
แค่รวย
ตั้งอีกตั้ง
แต่ไม่โต บ่มั่นคงบ่ได้แบบนี้
เราไปดู
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย
ป้าหมอมายังไปดูเปิดประตูให้ป้าหมอ
แม่
กับข่อยนี่ต้องย่างไปนำกันต้องเชื่อใจอ้ายเนี่ยเพราะว่าอ้ายเนี่ย
ดูดี
เนี่ย เดี๋ยวค่อยดู
ว่างสเต็ปให้แล้ว1 2 3
เนาะ
ค่อยไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินในการทำธุรกิจ แต่ค่อยแบ่งให้น้องค่อยเพราะว่า ค่อยอยากให้น้องค่อยน่ะ โต อย่างมั่นคงและยั่งยืน ทุกคนอยากเข้ามาในวงการนี้หมด มันเข้าไม่ได้ มันยาก มีเงินก็ทำไม่ได้ที่ผมแบ่งหุ้นให้น้องไม่ใช่ผมมีปัญหาเรื่องเงินนะ
ยึดกิน
ผมแค่อยากให้น้องผมโต
กุ๊กไก่
มั่นคงและยั่งยืน นี่แหละ เลยบอกน้องว่า สิ่งที่บิ๊กทำอยู่นะมันทำให้บิ๊กมีตังค์แต่มันไม่ได้ทำให้มั่นคงและยั่งยืนพี่ก็อยากให้เรามีธุรกิจอะไรที่มัน เป็นโปรไฟล์เรา มันเป็นโปรไฟล์เราการที่จะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยนี่แหละไม่ใช่โรงพยาบาลศัลยกรรมนะ
เก้าแล้ว
โรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยนี่แหละ เนาะ ก็เลยอยากให้น้อง ถามว่าบอสทำไมต้องชวนบอสบิ๊กข่อยไม่ได้ปัญหาเลยเงิ
อ่ะก็อย่าง
นสำนันอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าก็อย่าง
แต่ที่อยากให้น้องมีส่วนร่วมก็คือ อยากปูทางให้น้องอยากปูทางให้น้องมีธุรกิจที่มัน เป็นธุรกิจที่แบบ
ข้าวเหนียว
ทุกคนมองแล้วว้าวอ่ะ
ข้าวเหนียว
เข้าใจไหมทุกคนเข้าใจว่าพี่น้อง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
โรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยโรคทั่วไปนี่แหละ
ยุบกระดาษใส่กุ้ง
เหมือนโรงพยาบาลกรุงเทพนี่แหละทุกคน ใช่โรงพยาบาลเอกชนรักษาโรคทั่วไปนี่แหละครับเราก็จะเน้นเรื่อง
พอแล้วลูกพอแล้ว
เรามีแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านสมองหัวใจมะเร็ง
พอแล้วเดี๋ยวมันจะปวดท้อง
โรงพยาบาลบอสโนต โรงพยาบาลบอสโนตบอสบิ๊ก เร็วๆนี้ บอกเลยว่ารักษาทุกโรค เจอกันแน่